คาดไทยปลอดพายุถึงวันที่ 29 เดือนกันยายนนี้ แนะให้หยุดระบายน้ำเขื่อนใหญ่ ที่ขณะนี้สามารถรับน้ำรวมได้อีกประมาณ 9,000 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยให้เร่งระบายน้ำภาคกลางผ่านเขื่อนเจ้าพระยา โดยไม่ระบายน้ำเหนือมาเพิ่ม จะทำให้น้ำค้างทุ่งระบายได้ดีขึ้น ก่อนที่น้ำทะเลจะหนุนสูงในเดือนหน้าคาดทั้งเดือนตุลาเขื่อนใหญ่จะสามารถรับน้ำเหนือเขื่อนได้หมดสำหรับเขื่อนใหญ่ และเพียงพอสำหรับฤดูแล้งที่จะมาถึง บริหารเพียงเขื่อนขนาดเล็กขนาดกลาง จะมีประสิทธิภาพนักลดเวลาการล้นตลิ่งในภาคกลางได้ดีขึ้นมาก ไม่เช่นนั้นจะเหมือนมีฝนตกทุกวันทำให้ภาคกลางท่วมเกินความจำเป็นและเสียน้ำที่ควรกักเก็บได้เกินจำเป็น